โอ้ มืดพอดี โอ้ ไปดูร้านค้าก่อนดีกว่า ร้านค้าไม่มีอะไรเลย อ่ะประเด็นหลักวันนี้นะครับผม เราจะมาดู Candy Blossom ที่แพงที่สุดของผมนะ ณ ตอนนี้นะครับ ซึ่ง Candy Blossom นี้นะฮะติด mutate ห้า อย่างนะครับผม นั่นคือ Gold Shock Celestial Wet และก็ Shock แบบสายฟ้านะครับ บอกเลยว่านี่คือ Candy Blossom ที่แพงที่สุดของผมนะฮะ อ่า ครั้งที่แล้วเท่าไหร่นะ ครั้งที่แล้ว สามจุดแปด พันล้านใช่ไหม ครั้งนี้แพงกว่านั้นแน่นอนฮะ แต่ก่อนอื่นเลย มาดูต้น Candy Blossom ก่อน ตอนนี้ผมได้เก็บสะสมไว้นะ มีทั้งใหญ่แล้วก็เป็น rainbow นะครับ ตอนนี้ rainbow ของผมก็ติด Celestial แล้วนะ ผมจะพยายามทำให้มันติด mutate อ่า เป็น Shock เป็น Frozen นะ เพื่อจะได้ให้มันราคาแพง แบบสักให้มันสักสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นล้านเลยประมาณเนี้ย ไม่รู้จะได้เปล่านะ ไออันนี้ของผมเนี่ย ผม เอ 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 เอฟ เค ทั้งวันเลยนะ กว่าจะได้ทั้งห้า mutate ทั้งสี่ทั้งห้า mutate นี้มา มีแบบใหญ่ด้วยสีทองก็มี อ่ะโอเค เดี๋ยวถ้าแบบมันติด mutate ครบทั้งหมดตามที่ผมตั้งเป้าไว้แล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกอ่าในคลิปหน้านะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยประเด็นหลักวันนี้เราจะไปดูราคาของอันนี้กันนะครับ เราจะดูกันว่าราคาของ Candy Blossom อันนี้จะราคาเท่าไหร่ ถามราคาเลย เท่าไหร่ครับ How much how much how much ครับ เก้าพันเก้าร้อยสามสิบ ล้านครับผม <laughs> นี่คือแพงที่สุดของผมแล้วนะ คลิปที่แล้วนี่แค่ สามจุดแปด พันล้านนะ คลิปนี้เกือบหมื่นล้าน ตีซะว่าหมื่นล้านเลยก็แล้วกัน เพราะมันเหลือแค่นิดเดียวเอง ตีไปเลยคือหมื่นล้าน อ้าว มูลิสมาบังอีก ตีไปเลยนะหมื่นล้านนะครับ เพราะมันขาดแค่นิดเดียวเอง อ่ะ เดี๋ยวเราขายไปเลยแล้วกัน Candy Blossom อันนี้มันต้องเก็บไว้ละ ขายไปเลย ขายไปเลย โอ้ ได้มาสองหมื่นกว่าล้าน สองหมื่นเจ็ดพันล้านนะได้มา <laughs> เดี๋ยวตรงนี้นะครับผมจะพยายามฟาร์มให้มันได้ mutate ตามที่ผมตั้งเป้าไว้นะ จะผมมา เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค นะ เอ เอฟ เค ทั้งวันเลยกว่าจะได้ mutate ทั้งห้า <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ เพื่อจะได้ เออจะได้แบบผลไม้ที่มันแพงๆมาอีกนะฮะ อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว พามาแค่ดูผลไม้ที่แพงที่สุดของผมณตอนนี้นะ นั่นคือ Candy Blossom นะครับผม ราคาที่แพงที่สุดณตอนนี้คือ เก้าจุดเก้า พันล้านนะของผม ณตอนนี้ แต่อนาคตอาจจะมีอีก เดี๋ยวผมจะพยายามฟาร์มให้ได้นะ ตรงนี้ เอาให้ได้สัก mutate แบบเยอะๆไปเลย ให้มันติดทั้งหมด mutate <laughs> ไม่รู้จะได้เปล่านะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปละ เจอกัน